มนุสสภูมิ โลกมนุษย์ องค์ประกอบในการเกิดเป็นมนุษย์ ในมหาตันสังขยสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงการที่มนุษย์ได้ก่อกำเนิดขึ้นในครรภ์มารดา ว่าต้องมีองค์ประกอบความพร้อมเพรียงเกิดขึ้น3ประการคือ 1. มารดามีฤดู 2. มารดาอยู่ร่วมกัน 3. มีสัตว์มาเกิดด้วย ถ้าไม่ประกอบพร้อมทั้ง3อย่างนี้ การตั้งครรภ์ก็มีไม่ได้ มารดามีฤดูหมายถึงมารดามีไข่ ในขณะเดียวกับที่บิดามีสเปิร์ม ทั้งไข่และสเปิร์มนี้มีส่วนของรูป ซึ่งเป็นกรรมพันธุ์ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ มีสัตว์มาเกิดหมายถึงมีจุติจิต หรือจุติวิญญาณ เคลื่อนมาปฏิสนธิ จึงเกิดเป็นปฏิสนธิวิญญาณขึ้น และขณะปฏิสนธิวิญญาณนี้เอง เป็นจิตดวงแรกที่เกิดในชาติใหม่ และจัดเป็นส่วนนามธรรม ที่สืบต่อมาจากภพชาติก่อนๆ โดยนำเอาบุญบาปกรรมกิเลสติดมาด้วย ซึ่งแตกต่างกัน ต่างกรรม ต่างวาระ ลำดับการพัฒนาการของทารกในครรภ์ พระพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้ชอบแล้วได้ตรัสถึงการก่อกำเนิดมนุษย์ที่เจริญเติบโตอยู่ในครรภ์ของมารดาว่า รูปนี้เป็นกลละก่อน จากกลละเกิดเป็นอพุทธะ จากอพุทธะเกิดเป็นเปสิ จากเปสิเกิดเป็นคณะ จากคณะเกิดเป็นห้าปุ่ม คือปัญจสาขา ต่อจากนั้นก็มีผมขนเล็บเป็นต้นเกิดขึ้น มารดาของทารกในครรภ์นั้นบริโภคข้าวน้ำ บริโภคอาหารอันใด ทารกที่อยู่ในครรภ์นั้น ย่อมมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารในครรภ์ของมารดานั้น ในสัปดาห์แรกแห่งการปฏิสนธินั้น เกิดเป็นกลละคือรูป เป็นหยาดน้ำใสเหมือนกับน้ำมันงาอันบริสุทธิ์ ในสัปดาห์ที่สอง หลังจากกลละรูปได้เกิดเป็น อัพพุทธรูปขึ้น มีลักษณะเป็นฟอง สีเหมือนน้ำล้างเนื้อ ในสัปดาห์ที่3หลังจากอัพพุทธรูป ก็ได้เกิดเป็น เปสิรูป ซึ่งมีลักษณะเหมือนชิ้นเนื้อที่เหลวๆสีแดง ในสัปดาห์ที่4หลังจากเปสิรูป ก็ได้เกิดเป็น คะนะรูปขึ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นก้อน มีรูปสันฐานเหมือนไข่ไก่ ในสัปดาห์ที่5หลังจากคณะรูปจึงได้เกิดปัญจสาขา คือรูปนั้นงอกออกเป็น5ปุ่ม คือเป็นศีรษะ1มือ2เท้า2และต่อจากนั้นคือในระหว่างสัปดาห์ที่12ถึงสัปดาห์ที่42ผมขนเล็บ ก็ปรากฏขึ้น คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมกล่าวว่า สัตว์ที่ปฏิสนธิเข้าสู่ครรภ์มารดาตั้งแต่เดือนต้นครรภ์นี้เปรียบกับโลกกันตนรกทีเดียว เพราะจิตที่ไปปฏิสนธินั้นเริ่มโตขึ้นทุกวัน ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน เพราะว่าในครรภ์มืดตื้อ และอุดอู้อยู่ในขุมนรกนั้น ถ้ามารดารับประทานของเผ็ดร้อนเข้าไป ก็เท่ากับสุมไฟเผาสัตว์ด้วยไฟธาตุอันแรงกล้า ทนทุกขเวทนาอยู่ในครรภ์ ทน ทุกข์ จุกเจ้าคูเข่าคล้ายลูกไก่อยู่ในกองฟาง เพราะว่าในท้องนั้นเต็มไปด้วยมูดคูด น้ำเลือดน้ำหนอง ดูเป็นที่เวทนายิ่งนัก ทนทุกขเวทนาอยู่ประมาณ9 เดือน เป็นกำหนด บางคนต้องทรมานถึง12 เดือน ก็ไม่มีความสุขถึงคราวจะพ้นทุกข์จากขุมนรกใหญ่ พอทอดกายออกมาได้ ก็ต้องทนทุกขเวทนา เพราะกุมารีกุมาราที่ได้คลอดพ้นจากครรภ์มารดาแล้วก็จริงอยู่ ยังต้องอาบน้ำ ฟอกสบู่ถูน้ำมันมะกอกลอกสิ่งสกปรกด้วยการใช้น้ำอุ่น แต่เนื้ออ่อนก็กลายเป็นที่ร้อนแทบทนไม่ได้ ตอนนี้เทียบกับอสุรกายที่เปลือยกาย ได้แต่ร้องขอส่วนบุญ ผู้รู้จริงจึงกลัวต่อการเกิด เพราะจะต้องเข้าสู่ครรภ์ คือโลกันตนรกอีก ภูมินี้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ผู้มีใจสูงในด้านเชิงกล้าหาญ ในการประกอบกรรมต่างๆสามารถกล้าหาญกระทำกรรม ที่จะให้เกินกว่ามนุษย์ไปเป็นไม่มี กอกุศลกรรมคือกรรมที่ชั่วช้าเป็นบาปลามก มนุษย์สามารถฆ่าได้ตั้งแต่สัตว์เล็กๆเช่น กุ้งหอยปูปลา ก็กล้าฆ่าเอามาเป็นอาหารของตนเสีย สัตว์ใหญ่ๆมนุษย์ก็ฆ่าได้เช่นช้างม้าวัวควายหมูหมาหมี มนุษย์ก็ยังกล้าหาญ กระทำปิตุฆาตมาตุฆาต เป็นอนันตริยกรรมได้ ขนาดพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมโลกนาถ โปรดเวไนยชนให้เห็นธรรมอันเห็นได้ยาก มนุษย์ผู้ใจสกปรกก็ยังคิดฆ่าเบียดเบียนบีทา มนุษย์นี้มีใจสูงในเชิงกล้ากระทำปาณาติบาตสมชื่อจริงๆขอ กุศลกรรมในทางกุศลกรรมคือ กรรมที่ดีงามเป็นบุญเป็นคุณ กระทำได้อย่างยอดอีกเช่นเดียวกัน การรักษาศีลในมนุษย์โลก มีการรักษาศีลตามกำลังความสามารถของตน บางคนมีศรัทธารักษาศีล5ศีล8ศีล10มีใจกล้าหาญอย่างสูงลิบ ก็รักษาศีลถึง227มนุษย์ผู้มีใจกล้าหาญพยายามบำเพ็ญมาตลอดทุกยุค ทุกสมัยบำเพ็ญสมถภาวนาจนได้สำเร็จอำนาจฌาน ไปบังเกิดเป็นพระพรหม ล้วนแต่เคยมีประวัติ เพราะเป็นมนุษย์มีใจอาจหาญในการบำเพ็ญภาวนามาแล้วทั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นมนุษย์อุบัติเกิดมาในมนุษย์มีภูมินี่เอง ทรงมีพระวิริยะอย่างยอดเยี่ยม ทรงพลีพระชนชีพเพราะมีพระมนัส มั่นมุ่งหมายพระบรมโพธิญาณ ทรงมีพระทัยอาจหาญจนกระทั่งสำเร็จตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ทรงงดงามในโลกนี้และเทวโลก ทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยพระคุณอันหาที่สุดมิได้ ทรงเห็นความเสื่อมสิ้นแห่งสังขารทั้งหลายในโลกสามโดยความเป็นของไม่เที่ยง พระองค์ทรงกระทำที่สุดแห่งทุกข์ มีชาติชราเป็นอาทิ ทรงตั้งอยู่ในฐานะอันมั่นคงคือพระนิพพาน ด้วยพระปัญญาอันผ่องใส ประภัสสร จากนั้นก็ทรงสั่งสอนให้มนุษย์ผู้ใจกล้าบำเพ็ญวิปัสสนาภาวนา จนกระทั่งได้สำเร็จมรรคผล เป็นพระอรหันต์ อนาคามี สกทาคามี และโสดาบันบุคคลนับไม่ถ้วน มนุษย์นี้มีใจสูงในเชิงอาถหาญประกอบการกุศลตั้งแต่ขั้นต่ำจนกระทั่งถึงขั้นอุกฤษสูงสุด ขนาดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จึงได้นามว่ามนุษย์คือผู้มีใจสูง ในเชิงกล้าหาญประกอบกุศลกรรม ซึ่งไม่มีสัตว์ในภูมิใด กล้ากระทำได้อย่างเต็มที่สมบูรณ์ เหมือนกับมนุษย์สภูมิเลย